เฮ็ดหยังอ้าย เฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ยมาเป่าคนมาเป่าโลมรถมาเป่าของรถ
อืม อ้ายรถนี่ออกจักบาทครับ ฮะ
มันก็บ่แพงหรอกเงินให้เขา
<laughs> กูถามว่าออกจักบาท <laughs>
ไว้ออกพี่ดาว
โอ้ฟรีดาวน์
พี่ดาว
อืมออกแต่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันซอยเขา
<laughs> อันนี้ไปเรื่อยๆแม่นบ่เนี่ย
ไปเรื่อยๆรถไฟโอ่งนี่ล่ะ
อืมค่ำไสนอนหั้น
แม่น เอาเด้อไปจิจ้างเด้อขุดซะเม็ดเดียวก็พอ
อืม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวหรือเม็ดเดียว
ถึงหนึ่งค่าแรงกัน
<laughs>
แพงหรอก ถึงหนึ่ง เอาหัวไปกินกระดิกเขาก็เศร้าเลย เอาหัวไปกินกระดิกพ่อค่าแรง
อ่า พอได้ปั่นอยู่บ่
พ่อได้ปัน วันละไรหรอก
แต่ว่าตึงมาติซั้นนี่
อ่า
ตึงแล้วบ่มื้อนี้
เขาก็มีแน่อยู่นะ
อืม
หาถึงแน่หน่อย
อ่า
ของ
เมียตบ
เขาบอกให้ทาก่อน โทรไปเขาบอกให้ทาก่อน
ขายอิหยังล่ะ
นะ หางาน
<laughs> ขายงาน อันนี้เป่า ขี้ฝุ่นออกบ่
ทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ไปเดินทางครับ
เฮ็ดคุมื้อบ่นี่
คุณหนึ่งครับผม ท่านว่าได้เขาหมายค่าแรง
อืม แล้วเขาจ้างผมมาอิหยังก่อนนี่
นะ
ถือกล้องถ่ายรูปซื่อ
พี่กล่องแม่
คอนเทนต์
คอนเทนต์
อ๋อ แค่นี้ เงินเดือนเท่าไหร่แสนหนึ่ง
เดือนแสน
แสนห้า
แสนกีบ
<laughs>
อะไรหรอ
ให้ตายเถอะโรวิน เราจะจนไปด้วยกัน ข้างในเป่าวะเนี่ย
เปล่า
แต่ว่า ระหว่างเป่ากับดูดตัวใดถนัดกว่ากัน
วัฒนะดูดแล้ว
<laughs> ส่วนมากสิดูดหลายกว่าเป่าเป็นบ่
แอน
เออ
บอสซ่อนอยู่ได้ได้เป่าน่ะ เป่าอย่างไหนอย่างไหนก็เป่าหลอดเขาเนี่ย
อืม
เป่าขวนเขาเป่าไฟ
ต่อคลิปบ่เนี่ยต่อคลิปบ่เนี่ย
อืม ต่อต่อ ถามอีพีสอง
อืม อี พี สองเฮ็ดหยังวะเนี่ย
อืม อีพีสองมาหากินเขา
โอเคครับจบคลิปก่อน
แล้วเก็บไปเด้อ